The Voice All Star มันคือการ รียูเนียน ชุดใหญ่
เคยเห็น Gladiator ป่ะ สู้จนตัวตายคาสนามรบ เก่งนะใจยะ
ครั้งเนี้ยพอมันเป็น All Star เราจะลุ้นไปด้วยกันว่าไอ้คนเนี้ยคือใคร
หนักใจสุดคือ ไม่ได้หันกลับมา
คนหลายๆคนเก่งขนาดเคยถูกกดสี่เก้าอี้มาแล้วพอมาวันนี้อาจจะแบบเราไม่ได้เลือกเขาหรืออะไรเงี้ยตอนนี้รู้สึกผิดสองเท่า
หลายคนเลยเสียใจรู้สึกว่า คิดถึงเขาอยู่แล้วก็จำไม่ได้ว่าเป็นเขา แล้วพอหันไปเป็นเขาเป็นคนที่เราคิดถึงอยู่ มันรู้สึกโอ้โหแบบเอาใหม่ได้ไหมเนี่ยแบบ
มันมันเป็นความรู้สึกที่มันไม่เคยเกิดขึ้นในซีซั่นไหนๆมาก่อนคือมันโอ้เหนื่อย ออสตาแม่งเหนื่อยชิบหายตอนนี้
ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบแปดนาฬิกาทางช่องวัน สามสิบเอ็ด